ดี เจ บอล Remix.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นคุงนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการเฉียบเฉียบ อี พี สี่สิบแปดครับผม หมัด สักหมัดสมองฟานเฉียบเฉียบ หมัด หมัด สวัสดีท่านท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นคุณในอยู่ในรายการเฉียบเฉียบ อี พี สี่สิบแปดครับผม หมัด